ค่ะวันนี้มีโอกาสได้มาชี้แจงค่ะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ก็ยอมรับค่ะว่าที่ผ่านมาคือเราไม่ได้เข้ามาที่คลินิกเลย
ค่ะ
แม้กระทั่งตัดไหมก็ไม่ได้เข้ามา เพราะว่าอันนี้ก็ต้องขอโทษคุณหมอขอโทษน้องบูด้วยเพราะว่า
ค่ะ
คือตอนที่มันมีข่าวเนี่ยเรามองว่าเราเนี่ย มันฉาวอะ เราคือคลินิกเขาดีมามาก
อือหือ
คือคลินิกนี้เป็นคลินิกที่ดีมากเป็นคลินิกที่แบบชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ดารามาทำเยอะมากไม่ใช่แค่เราอะค่ะคือมีดาราเยอะมากที่มาทำที่นี่แล้วเราก็มองว่า มันเป็นช่วงที่มันมีข่าวฉาวเราก็คิดว่าเรายังไม่เข้ามาตัดไหมดีกว่าเราเลิกก็ไปจ้างพยาบาลข้างนอก
อืม
ให้มาตัดที่บ้าน
อืม
เพราะว่าตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าสภาพจิตใจก็ไม่พร้อมที่จะเจอใคร ทางคลินิกก็มีการทักมาตลอดว่าแบบเป็นยังไงบ้างแผลเป็นยังไงบ้างพี่นาจะเข้ามาหรือเปล่า ซึ่งตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าจิตใจมันไม่พร้อมจะเจอใคร แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าพอวันที่พร้อมอะ เรากลับไป consult คลินิกอื่น
อืม
ก็เลยแบบตรงเนี้ยก็ต้องขอโทษจริงๆเพราะว่า พอน้องบูเขาเห็นว่าแบบเอ๊ะทำไมมีภาพ CT scan ที่คลินิกอื่นไปทำอะไรหรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าตอนนั้นเราไปเป็นเพื่อนพุดเดิ้ล เพราะพุดเดิ้ลจะถามเราก็เลย CT ไว้แบบเผื่อไว้เผื่อได้งานเผื่อเขาแบบนะ
อืม
ก็ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าทำไมแบบต้องตามหานา จริงๆเขาติดต่อมาหลายรอบแล้วให้น้องบูพูดได้ค่ะ
ก็ตามพี่แอนนาตลอดเพราะว่าน้องๆก็จะบอกว่าเหมือนแบบติดต่อพี่แอนนาไม่ได้เลยหนูแบบทำงานไม่ได้เราก็ตามงานจากเด็กไงว่าทำไมไม่มีงานของพี่แอนนาออกมาเลยอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าติดต่อพี่แอนนาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยพี่แอนนาไม่รับสายโทรหาพี่พุดเดิ้ลพี่พุดเดิ้ลก็ไม่รับอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีคนรับอะไรบูก็เลยติดต่อหาพี่แอนนาเองก็
พุดเดิ้ล คุณหมอมาแล้ว
พี่แอนนาก็บอกเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่แอนนาก็ไม่ได้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญก็คือเราก็จริงๆก็เป็นห่วงแล้วก็กังวลเรื่องของที่ทำหน้าผากไปแล้วก็ไม่ได้
ไม่ได้เข้ามา กลัวแผล
มาตัดไหมหรือมาให้คุณหมอดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆลึกๆก็กังวลด้วยว่าเดี๋ยวถ้ามันมีข้อผิดพลาดหรือเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
กลัวไม่สวย
เรามันก็เป็นผลงานที่เราทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทั้งเป็นห่วงด้วยแล้วก็ติดตามงานอะไรอย่างเงี้ยก็เลย น้องๆก็เลยบอกแบบหนูติดตามพี่แอนนาได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเด็กเขาก็เลยบอกมาถามก็เลยบอกงั้นเราลอง
น้องโทรหาพุดเดิ้ลน้องอ้นโทรหาพุดเดิ้ลแล้วพุดเดิ้ลก็เหมือน
อย่างนี้ก็ได้ ค่ะ
พูดประมาณว่า จากพ้นเลยพ้นเลยค่ะได้ ก็เลยเป็นประเด็น
ก็เลยโพสต์
ใช่
โพสเลย
เขาก็เลยโพสต์เขาก็เด็กเขาก็โพสต์กันจริง
เพราะว่าเขาก็โทรมาถามเขาก็โทรมาขอว่า ติดต่อแอนนาได้ไหมซึ่งวันที่ติดต่อแอนนาน่ะคือวันที่แอนนาไปบวชอยู่ที่วัดหนึ่งกับพี่จี้
ใช่ใช่
ก็ซึ่งวันนั้นแอนนาก็ไม่ได้รับจับโทรศัพท์พอเราไปปฏิบัติเราไม่ได้จับโทรศัพท์ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นข้ออ้างแหละ
อือฮึ
เพราะว่าจริงๆมันก็มีตั้งหลายวันที่เราจับโทรศัพท์ได้หรือว่าเราสามารถตอบเขาได้ แต่เราแค่คิดว่าเราให้เรื่องมันเงียบๆกว่านี้อีกหน่อยไหมแล้วเราค่อยเดินเข้ามาแล้วแบบ มารีวิวให้เขาแต่ว่าแอนนาก็รีวิวให้นะเพราะว่าถ้าใครดูใน Facebook แอนนาก็จะเห็นว่าราคาเอ่ยทำอะไรไปบ้างเอ่ยรูปเอ่ยแอนนาก็ลงตลอดนะแต่เพียงแค่ว่าไม่ได้เข้ามาพอไม่เข้ามาเนี่ยเขาก็เป็นห่วงว่าแบบจะมีปัญหาหรือเปล่าเพราะว่าเรามีนัดกันทำวันนี้ด้วย ซึ่ง ทำไมไม่เข้ามา consult ก่อนซึ่งน้องบูก็ถามว่าพี่แอนนาจะมา consult ก่อนไหม ซึ่งก็ไม่ได้มาก็แบบ ก็บอกน้องบูว่าเดี๋ยววันนั้นน่ะวันเนี้ย เดี๋ยวค่อยคุยทีเดียวเลยจบ
อืม
ตอนนั้นจะมันมีผลต่อสัญญาไหมคะคือตอนแอนนาไม่เข้ามาแล้วมีผลที่แอนนาไม่มาตัดไหมหรือว่าติดตามผลแล้วถ้าวันหนึ่งมันเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมาทางคลินิกก็กลัวว่าจะมาโทษทางเราหรือเปล่าอะไรอย่าง
ใช่ ใช่ใช่
ใช่
นี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
จริงๆมันก็มีผลแหละครับเพราะว่า เราก็เหมือนก็คุยกันไว้แบบหนึ่งตั้งแต่ต้นเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
อยากจะให้เป็นไปตามแผนการรักษาที่วางเอาไว้เพราะว่า เราเพิ่งทำไปแค่ step อันแรกเนาะแล้วก็ยังเหลือเรื่องของ <coughs> เรื่องของครึ่งล่างเรื่องกรามเรื่องกระดูกเนี่ยก็อยากจะให้จบแล้วก็อยากให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาดีที่สุดนะก็ไม่อยากให้แบบเอ้ยไม่อยากให้แอนนาหายไปนะครับก็
มันเหลือครึ่งล่าง
ใช่แล้วก็กังวลว่าถ้าสมมติพี่นาไปทำอะไรต่อแล้วมันกระทบกับผล
หน้า
กับหน้าที่เรา
อืม
มันเขาก็จะมามองว่าเอ้าดีอาร์ทำไม่สวยหรอ
วางแผนไว้อะไรเงี้ย
อืม
ครับ
เข้าใจอันนี้เข้าใจหมดเลยค่ะ
ครับ เรากังวลเรื่องผลลัพธ์
ใช่
อืม
ครับผม
ซึ่งก็ต้องบอกตรงๆนะว่าที่ไม่เข้ามาเพราะว่าก็สวยแล้วอะ
อืมแต่กับประเด็นในครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของผิดข้อสัญญาใดๆที่ก่อนหน้านี้ที่ตกลงกันไว้ใช่ไหม
จริงๆก็ผิดข้อสัญญาค่ะแต่ว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าพี่แอนนาเป็นคนในสื่ออะเราจะไม่มีปัญหากับพี่แอนนาในสื่อเราก็คงจะไม่ได้
คือ ผิดไหมผิดแหละ
เราก็ไม่ได้อยากที่จะทำใช่
ผิดแล้วเราผิดข้อสัญญาอยู่แล้วเรื่องนี้เราผิดอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าเราผิดตรงๆ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าเรายอมรับอย่างหนึ่งว่าเราก็ไป ทำศัลยกรรมหลายอย่างมากในเวลาที่ผ่านมาเพราะว่า เหมือนเรารับงานอะ เรารับเยอะมากเพราะว่าเราก็อยากได้เงินเนาะเราพูดตรง แล้วคราวเนี้ย กับทางเนี้ยเราก็ รู้สึกผิดอะรู้สึกผิดจนไม่กล้าเข้ามาหาเขาอะแต่ไม่รู้จะพูดกับเขาว่าไงว่าแบบ โอ๊ยสวยเลยอะแล้วแบบทำสวยด้วยแล้วแบบแต่ไม่มาว่ะ พี่จี้ยังพูดเลยว่าเนี้ยวันนี้พี่จี้มาพี่จี้บอกว่าฉันอยากทำบ้าง
ต้องบอกก่อนจริงแอนนาจะประเภทเนี่ยพอฉันสวยแล้วอะเข้าใจนะคลินิกเขาต้องการ follow up เนาะพอเราต้องอ่ะ2 สัปดาห์3 สัปดาห์ต้องเป็นยังไงแต่แอนนาแบบฉันสวยแล้วอ่ะฉันพอละ
ครับ
พอละจริงจบ
มันนางประมาณนี้
ใช่เราก็ไม่เคยเจอที่แบบว่าแม้กระทั่งตัดไหมก็ไม่เข้ามาตัดไหมด้วย
ตัดใหม่ก็ไม่เข้ามาตัดใหม่ก็
คือใช่
ยาก็ไม่กินเพราะว่า กินยานอนหลับเยอะ ก็ไม่กินยาแก้อักเสบยอมทนเจ็บอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเป็นคนมนุษย์แปลกๆเหมือนกัน
ก็เลยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงก็เป็นวิธีสุดท้าย
ซึ่ง
ที่จะทำ
ตกใจตอนที่โพสต์ตามหาเนี่ยมันเหมือนแบบผิดสัญญาไปแล้วจริงๆตอนนั้นติดต่อไม่ได้โกรธใช่ไหมคะ
โกรธไหมถ้าบอกว่าไม่โกรธเลยก็คงโกหกก็ต้องมีโกหกนิดก็ต้องมี
โกรธเล็กๆ
ก็ต้องมีความโกรธนิดนึงถ้าไม่แบบว่า
เนาะต้องมีเคืองเนาะ
ถ้ามันจะพูดว่าไม่โกรธหนูว่าหนูก็โกหกแหละหนูก็โกรธ
เล็ก
ใช่แต่ก็ไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรกับพี่แอนนาแต่ก็คิดว่ามันก็เป็นวิธีสุดท้ายแล้วที่เราจะตามเขาได้แล้วก็คิดว่า โซเชียลอ่ะมันก็เร็วมันก็น่าจะทำให้พี่แอนนาแบบว่าเห็นได้เร็วที่สุดอะไรเงี้ย
ก็ตอบเลย
จริง
แต่เห็นพอหลังจากโพสต์ใช้เวลาประมาณ เกือบครึ่งวันไหมคะแล้วก็ลบออกเลย
ใช่ค่ะก็พี่แอนนาก็ติดต่อเขามาก็ขอโทษอะไรเงี้ยค่ะซึ่งพอพี่แอนนา
ก็บอก
ว่าขอโทษแล้วก็จะเข้า
ลบให้หน่อยได้ไหมคะ
ใช่
คือถ้าน้องบูไม่ลบพี่ไม่เหลืองานแล้วอะไรเงี้ย
ตรงนี้เองพี่แอนนาเป็นคนเห็นโพสต์เองเลยไหมคะ
ไม่ค่ะ
หรือว่าพี่พุดเดิ้ลเป็นคนเห็น
พุดเดิ้ลค่ะ พุดเดิ้ลเห็นพี่จี้เห็นพี่ไว้เห็นทุกคนส่งมาพร้อมกันหมดเลยค่ะ ว่ารีบเคลียร์
จริงๆการโพสต์อย่างนี้มันส่งผลต่อแอนนาไหมคะมันเหมือนว่าแอนนาเบี้ยวงานแล้วต่อไปคนที่จะจ้างงานแอนนาจะเบี้ยวเขาอีกไหมอะไรเงี้ย
อ๋อเชิดค่ะ เชิดค่ะคืออยู่มา17 ปีแล้วในวงการ คือเราพูดตรงว่าถ้าเราผิดเราก็ต้องยอมรับ แต่ถ้าใครจะไม่จ้างงานเราอ่ะเพราะว่า เหตุผลเนี้ย เราก็มองว่า ก็มีสิทธิ์ แล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปแบบไปตอบโต้เขาด้วยเพราะว่าอะไรที่เราทำผิดเราก็ต้องยอมรับ อย่าไปแถ อันนี้ผิดก็คือผิดยอมรับเลยไม่แถแต่ถ้าคนจะไม่จ้างงานต่อหรือยังไงก็คือมันก็เป็นวินิจฉัยวิจารณญาณของเขาใช่แล้วก็ ยังรับงานเหมือนเดิมนะ แล้วก็ลดราคาให้ด้วยเพราะว่าช่วงนี้ก็คือ งานน้อยลง
เพราะว่าก็มีคุยกับพี่แอนนาว่าถ้าแผนเดิมจะต้องทำแล้วถ้าพี่แอนนายังไม่มารีวิวอ่ะเราก็คิดว่าเราก็ไม่อยากทำเพราะเราก็ไม่รู้ว่าพี่แอนนาแบบจะ commit แล้วจะเป็นเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่น้องบูไม่ฟ้องไงเนี่ยขอบคุณ
วันนี้ถือว่ามา follow up แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่แอนนา ก็เลยนะตัดไหมเอง อะไรเองโดยที่ไม่ได้มาเจอ
ไม่ได้ตัดเองนะให้พยาบาลมาตัด
อ๋อ
อะไรไงให้คุณหมอดูว่าหลังจาก
ให้คุณหมอดูว่า
แอนนาที่หายไปกลับมาแล้วแล้วคุณหมอดูเป็นยังไงบ้าง
ดูแล้วพี่ตาครับ
ถ้าถามพี่หมอตา
โอเค
ก็ดีครับดีครับโชคดีที่แผลก็ยังดีอยู่ครับ
คุณหมอเย็บแผลดีมากแผลสวยมากหน้าละมุนข้างคือถ้าปิดหน้าเนี่ย ถ้าปิดหน้าเนี้ยดูได้เลยนะคะ
เราเย็บแม็กไปด้วยป่ะ
เย็บแม็กไปด้วย
แม็กด้วยคืออย่างนี้ ตรงที่เป็นผิวหนังโดยปกติเราจะเย็บเฉยๆครับเพราะว่าเราอยากให้แผลสวยที่สุดแต่ว่าด้านข้างที่เราต้องแม็กเป็นเพราะว่ามันเป็นไรผมถ้าเกิดว่าเราใช้เย็บหมดเนี่ยบางทีผมมันร่วงได้ อันนี้เป็นเรื่องความสวยงามอีกส่วนหนึ่งใช่ด้านข้างก็เลยต้องเป็นแม็ก แต่ก็เก่งนะเอาแม็กออกได้
เอาแม็ก
พอไหมออกแล้วคือเห็นแผลแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคอยู่ครับก็ประมาณนี้ได้อยู่ครับ เพราะว่าก็ แผลยาวนิดนึงแต่ว่าแผลเดิมเขาก็พอสมควร
เขามีแผลเดิมอยู่แล้วด้วย
ใช่มี
เห็นบอกว่าวันนี้มา follow up เพิ่มก็คือจะมีการทำเพิ่มเขาต้องทำอะไร
วันนี้ทำเพิ่มค่ะ
คุณหมอคะวันนี้แอนนาต้องทำอะไรเพิ่มค่ะ
โอเคเดี๋ยวเท้าความของเดิมก่อนของเดิมเราไม่ได้แค่ตัดลดหน้าผากนะครับเราลดหน้าผากเราเสริมหน้าผากเพื่อให้มันดูละมุนขึ้นดูมีความโค้งมากขึ้นแล้วก็ยกคิ้วแล้วก็มีการกรอโหนกคิ้วด้านข้างเพื่อให้ละมุนขึ้นดูสาวขึ้นอันนี้ part บนตอนนี้ดีแล้วปิดตรงนี้เป็นสาวแล้วข้างล่างเนี่ย <laughs> วันนี้เราจะทำตัวโหนกแก้มครับลดโหนกแก้มให้เล็กลงแล้วก็ลดกราม ตัดกรามด้านหลังด้าน ยาวมาด้านหน้าแล้วก็เป็น V line ก็คือลดความกว้างคาง เพื่อให้ดูสาวขึ้นแต่ตอนนี้ตรงระยะตรงนี้มันดูกว้างนิดนึง
เพราะว่าเมื่อก่อนฉีดซิลิโคนมา
ลองให้พี่แอนนาเทียบของเก่า
ตรงคางนี่จะตัดเป็นตัวทีใช่ไหมครับ
คางนี้ตัดเป็นตัวทีครับ
ตัดตัวทีแล้วก็ขยับเลื่อนกระดูกให้มาชิดกัน
ลดความแคบของคาง
ลด
ความกว้างให้ดูแคบลง
ก็จะเห็นว่าทรงหน้าผากก็จะเปลี่ยนองศา
ขึ้น
ใช่
อันนี้ผากเดิมนะฮะ
อย่างรอบที่แล้วเหมือนเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายไปก็เกือบ7 หลักรอบนี้อีกครึ่งหน้าล่างก็เป็น7 หลักเหมือนกันหรือว่าไง
พอๆกันเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็ คือถ้ารอบนี้ไม่รีวิวอีกก็น่าจะ
รอบนี้อย่าหายไปอีกนะ
รอบนี้ไม่น่าจะแก้ประกัน
คือจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะที่นี่ทำสวยมากที่ทำดีมาก แต่เราก็เกรงใจว่าแบบ เฮ้ย ไปขอทำอีกแล้วเหรอ วันนี้เราบอกเขาว่า
จริงๆอะเปลี่ยนใจแล้วนะคะที่พี่แอนนาทักกลับมาก็เปลี่ยนใจแล้วว่าไอ้ part ล่างเราคงแบบไม่อยากไปต่ออะไรเงี้ยแต่ว่า
ใจ
พอคุย
ใจหายเลย
พอคุยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็พี่แอนนาก็ยังน่ารักเขาก็พี่แอนนาก็มีปัญหาในส่วนของตัวเองจริงๆในช่วงเวลานั้นอะไรเงี้ยค่ะก็เข้าใจแต่ว่าก็พยายามให้เข้าใจกันทั้งสองฝ่ายว่าในฝั่งของบูเองบูก็กังวลหลายอย่างที่ทำไปอะไรเงี้ยค่ะ
มีคนบอกว่าจ้อจี้หวาน setting อะไรอย่างเงี้ย มีใช่ไหมคะ พูดได้ไหม
นะแต่คนมองว่าเป็นคอนเทนต์
ไม่จริงๆถ้า
คอนเทนต์แบบเนี้ย ไม่แลกหรอกค่ะ อยู่วงการมา17 ปีไม่ให้ใครมา discredit หรอกค่ะ แล้วก็เอาจริงๆปะ คือครั้งแรกที่เจออะไรแบบนี้ พูดตรงๆนะฮะแล้วก็กับน้องบัวก็รักกันมากกับหมออาร์ตก็ดูแลดีหมอตาก็ดูแลดีดังนั้นเนี่ยวันนี้แอนนาผิดแอนนาขอโทษอยู่แล้วแอนนาต้องขอโทษเพราะว่า มันเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจก่อนหน้านี้ที่เราเจอปัญหาหลายอย่างแล้วเราไม่กล้าเหมือนเรากลัวสังคมอ่ะเราไม่กล้าไปเจอเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยหนูกลัวนะกลัวว่าใครจะมาถามอะไรแบบแปลกๆแล้วแบบจิตตกอ่ะ
เพราะว่าช่วงแรกก็เข้าใจแล้วก็ไม่ติดตามพี่แอนนา
ไม่ถามเลย
รู้ว่าช่วงนั้นที่เขามีปัญหามีข่าวอะไรเงี้ยก็มีแต่เป็นห่วงเดียวว่าเป็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอหลังๆพอมันนานนานนานมาจนแบบว่า มันติดตามไม่ได้เลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกไม่ได้แล้วนะพี่แอนนาอะไรเงี้ยแล้วก็ พอน้องตามไม่ได้กูตามเองก็ยังไม่ได้อีกก็เลยแบบ ไม่ได้แล้ว
วันที่น้องบูตามพี่ไปบวช ก็เลยแบบว่าเป๊ะเลย
จริงๆพอกลับมาทำครั้งนี้เราได้มีคำมั่นสัญญาหรือว่าทำสัญญาอะไรกันไหมครับว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำเดิม
ไม่ได้ทำสัญญาค่ะ ถ้ามีอะไรก็ให้เขาโพสต์เหมือนเดิมได้
บอกอยู่โพสต์เหมือนเดิมนะ
จริงๆสัญญา <laughs> มีสัญญาอยู่แล้วค่ะ ก็แค่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์อีกอะไรเงี้ยเราก็คงแบบไม่ได้อยากจะโพสต์เพราะว่าจริงๆการโพสต์ออกไปมันก็เสียทั้งฝั่งเราด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ฝั่งพี่แอนนาอย่างเดียวเพราะว่า ก็มีคนถามเข้ามาเยอะ แล้วก็ลูกค้าเองก็ถามรวมถึงเคสน้องๆที่เขามาทำรีวิวอ่ะเขาก็แบบเอ้ยแล้วถ้าหนูจะเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็มีส่วนลบมาในฝั่งของเราด้วยไม่ได้แบบฝั่งของพี่แอนนาอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากทำ
ใช่จริงๆเราก็ต้องรักษาสิทธิ์ของเราด้วย
คือ The Art Clinic เขาไม่ได้ดังเรื่องฉาวนะคะเขาดังเรื่องทำสวย เขาดังเรื่องสวย
จริงๆ ทางบูเราได้คุยกับเขาไหมว่าจะต้องให้คำมั่นสัญญาหรือว่าจะต้องยังไงบ้างเพื่อไม่ให้เกิดการซ้ำรอยและไม่ให้เกิดการ
ถ้ารอบนี้ก็คือสัญญาอย่างเดียวค่ะหมายถึงว่าสัญญาที่เซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็บอกว่าก็มีสัญญานะคะ แต่ว่าด้วยความที่สนิทกัน
ไม่ทำกัน
ใช่เราก็คิดว่าไม่น่าจะมีประเด็นหรือปัญหา เพราะว่าที่เคยทำงานกับพี่แอนนามาก็ไม่เคยมีประเด็นหรือมีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ทำงานมาเป็นแบบหลายปีเลยน้อง
ใช่
อย่างวันนี้ต้องร่างสัญญาขึ้นใหม่ไหมคะ
ใช่ก็ต้องมีสัญญาอีกหนึ่งฉบับค่ะ เพราะว่าทำเพิ่มด้วยค่ะ
จริงๆ เรามีขออะไรไหมเวลาคุยส่วนตัวที่มาเหมือนปรับความเข้าใจกันแล้ว
ถ้าในเรื่องของการรีวิวอ่ะไม่เคยไม่คุยกันแทบจะไม่ได้คุยกันเลยเพราะว่าบูพูดกับพี่แอนนาอย่างเดียวว่าให้พูดความจริง ทุกอย่างดีไม่ดีพี่แอนนารีวิวตามพี่แอนนาที่เป็นความจริงเลย แต่ถ้าเรื่องของงานนะคะก็คุยกันว่าขอให้ไม่ซ้ำรอบเดิม เพราะว่าทุกคนทำงานลำบากหมดน้องก็ทำงานลำบากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคลินิกเองก็ลำบากแล้วก็สงสารคุณหมอด้วยเพราะว่าเวลาผ่าพี่แอนนาทีก็ผ่ายันเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็
ละเอียดมาก
ใช่
เที่ยงคืนถึง7 โมงเช้าค่ะ
ใช่ค่ะก็เลยแบบอยากให้พี่แอนนาแบบว่าไม่เป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ผิดสัญญาปรับเยอะไหมคะ
อ๋อ จะบอกอย่างนี้เลยนะคะว่า อันนี้ขอพูดเลยนะคะว่าจะไม่มีการผิดสัญญาอีกแล้ว เพราะว่าหน้าดิฉันเป็นหน้าของ The Art Clinic ไปแล้วค่ะ หน้าใบนี้เป็นหน้าของ The Art Clinic ค่ะ
คุณหมอต้าวันนี้จะรักษาแอนนายังไงบ้างคะ
รักษาเดี๋ยวก็ยุบโหนกตัดกรามวีไลน์
ยุบโหนก ตัดกรามทำวีไลน์
กอคาง
อยากให้สวยเป็นแบบบาร์บี้ตามความตั้งใจ
บาร์บี้
ใช่
คือก่อนหน้านั้นที่ว่ารอบที่แล้วที่บอกว่าเอาหน้าตัวเองไปใส่ในแอปแล้วดูเป็นผู้ชายรอบนี้เคยเอาหน้าตัวเองไปใส่ในแอปแล้วดูเป็นผู้หญิงขึ้นหรือยังคะ
มันไม่เคยเกิดขึ้นเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นครั้งเดียวค่ะ ตอนเนี้ย คือไม่เคยเจอเลยเมื่อก่อนมีแบบ คุณผู้ชายสวัสดีค่ะ ถามพี่จี้
จริง
ไปโรงพยาบาลขอประวัติคุณผู้ชายหน่อยค่ะ
ไม่ไปโรงแรมคุณผู้ชายถือกระเป๋าให้อะไรประมาณเนี้ย
ออกเลยนะคะ ถ้าเจอแบบเนี้ย ไม่ใช่คุณผู้ชายค่ะ แปลงเพศแล้วค่ะ เป็นคุณผู้หญิง
จริงๆมันมีผลไหมเมื่อกี้แอนนาบอกว่าฉีดยาสลบแล้วไม่สลบ ที่เมื่อกี้
ไม่ใช่ค่ะแอนนาบอกว่า แอนนากลัวเรื่องยาสลบเพราะว่าแอนนาดมยาสลบมาเนี่ย ก็ยอมรับว่ามันก็ดมหลายรอบแล้วเนาะ
กลัวมันจะดื้อเหรอ
แต่คราวนี้พอถามทางนี้เขาบอกว่าเขาใช้หมอดมยา ก็สบายใจ
ไม่นะรอบที่แล้วก็หลับยาวเลย พอฉีดยา10 วิ 15 วิก็หลับแล้ว
แต่ว่าพี่แอนนาเขากลัวจริงๆ เพราะว่าคราวที่แล้วอะแผนก็คืออยากให้ทำทั้งหน้าไปเลย แต่พี่แอนนาบอกว่าขอสคริปต์เพราะว่าไม่อยากดม
ไม่อยากดมยานาน
ไม่งั้นอยากให้คุณหมอให้เป็นวิทยาทานว่าถ้าคนไข้มีภาวะอย่างเงี้ยกลัวเรามียังไงปลอบอารมณ์เขาหรือว่ามีเทคนิคยังไง
จริงๆ <coughs> ตามมาตรฐานการดมยานะครับของเราจะใช้วิสัญญีแพทย์ในการดมยาสลบนะครับก็คนไข้1คนต่อวิสัญญีแพทย์1ท่านนะครับต่อหมอผ่าตัด1ท่านนะฮะก็จะมีตั้งแต่การฉีดยาทางเส้นเลือดดำก่อนนะครับให้คนไข้หลับพอหลับเสร็จปุ๊บก็จึงค่อยใส่ท่อช่วยหายใจหลังจากนั้นจึงให้ยาดมสลบนะเพราะว่า ก็จะให้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนไข้แต่ละเคสนะครับ ก็คนไข้ที่มีการประวัติการ ใช้ยาเสพติดหรืออะไรมาเนี่ยอาจจะมีการ ดมยาหลับยากหน่อยอาจมีปัญหาบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเราเพราะว่าคุณหมอดมยาเขาก็เรียนมาอยู่แล้วว่าถ้าเจอเคสแบบนี้เนี่ยต้องแก้ไขยังไงนะครับ
คุณหมอเก่งค่ะเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้เรายอมรับว่ามันมีข่าวออกมาเรื่องเกี่ยวกับการดมยาเราก็กลัวเนอะเราพูดตรงเราก็กลัวเนาะเราก็กลัวแบบว่าซิตุเย่อะไรอย่างเงี้ย แต่พอวันนั้นที่ดมยาไปก็คือผลข้างเคียงก็คือไม่อ้วกไม่อะไรเลยแล้วก็ผ่อนคลายไม่เจ็บก็โอเคสบายใจกับเรื่องนี้อยู่ค่ะ
สรุปหลับแน่ครับหลับแน่หลับแน่และปลอดภัย
หลับแน่ตื่นแน่
หลับแน่ตื่นแน่
ตื่นแน่ค่ะ